สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลชนก สนั่นเมือง ม.6/7 เลขที่ 31 จะมานำเสนอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเซลล์เคมีไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน 10 ตัวอย่างค่ะ ก็คือเราสามารถนำความรู้เรื่องไฟฟ้าเคมีทั้งเซลล์กัลวานิกและเซลล์อิเล็กโทรไลต์ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโลหะและสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะคือยานพาหนะไฟฟ้า ยานพาหนะไฟฟ้า แบตเตอรี่ในยานพาหนะไฟฟ้าใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อกักเก็บและปล่อยพลังงานทำให้สามารถขนส่งโดยปราศจากการปล่อยมลพิษค่ะ 2. สมาร์ทโฟนใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในสมาร์ทโฟนใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อให้พลังงานที่มีอายุการใช้งานยาวนานค่ะ 3. Power bank แบบพกพา คืออุปกรณ์พกพาสะดวกเหล่านี้ใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อชาร์จสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ขณะเดินทาง 4. รีโมทคอนโทรล คือ หลายตัวสำหรับโทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ใช้พลังงานจากเซลล์ไฟฟ้าเคมี 5. ตัวติดตามฟิตเนส คืออุปกรณ์สวมใส่ได้ เช่น ตัวติดตามฟิตเนสใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อจ่ายพลังงานให้กับเซ็นเซอร์ และติดตามกิจกรรมการออกกำลังกาย 6. เครื่องมือไฟฟ้าไร้สาย คือเครื่องมือ เช่น สว่านไร้สายและไขควง อาศัยเซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อให้พลังงานแบบพกพาและสะดวกสบาย 7. ไฟฉุกเฉิน คือไฟฉุกเฉินแบบพกพามักใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อให้สว่างที่เชื่อถือได้ในเวลาไฟดับ 8. การจัดเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ การจัดเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ คือเซลล์ไฟฟ้าเคมีมีบทบาทสำคัญในการจัดเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ มีแผงเซลล์แสงอาทิตย์จับไว้เพื่อใช้ในภายหลัง 9. การปลูกถ่ายการแพทย์ คือบางชนิด เช่น เครื่องกระตุ้นหัวใจและปั๊มอินซูลินใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมีเพื่อรักษาการทำงานไว้ 10. เครื่องช่วยฟัง คือเซลล์ไฟฟ้าเคมีขนาดเล็กขับเคลื่อนเครื่องช่วยฟังสมัยใหม่ ให้ประสิทธิภาพที่ยาวนานและเชื่อถือได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ